สวัสดีครับมื้อนี้ก็มารายงานความคืบหน้าของรถไถนะครับ พอดียก เครื่องขึ้นแล้วเฮ็ดสีเกือบแล้วแล้วล่ะครับ แต่ว่าสิเฮ็ด หลังคานะครับ ก็คือสิบ่ทันนะครับเบิ่งจากอาการแล้ว เพราะว่าอาจสิได้ไปลองไถเบิ่งนะครับ บ่รู้ว่าเครื่องสิติดบ่เพราะว่าเอาลงไปโดนครับ ชุดยกก็เกือบ 100% นะครับเหลือ7ตัวล็อกครับ ชุดยก ปึ๊บ ยกหางนะครับชุดยกหาง ปรับเปลี่ยน หลายอย่างครับ เฮ็ดชุดยกแล้วก็ขยับ ตัว เกียร์นะครับขยับตัวคันเกียร์ไปเล็กน้อยก็เลย เหลือช่องว่างนะครับตอนนี้เพราะว่าขยับไป โซ่ก็สิบ่ถึงครับ ก็เลยต้องเชื่อมติดครับ เชื่อมติด ชุดเกียร์ ที่ผมเฮ็ดสีดำก็คือ งานมันยังได้ 100% ครับก็เพื่อการแก้การเชื่อมมันก็ไฟ เชื่อมก็สิไหม้สีอยู่ก็เลยต้องเฮ็ดโครงสีดำเลยเพราะว่า มันเป็นได้แก้ดูนะครับ ถ้าเครื่องน่าจะบ่ ได้เฮ็ดแล้วครับเครื่อง บ่รู้ว่าสิติดบ่เพราะว่าเอาลงไปโดนนะครับ เป็นโทนน้ำเงินดำนะครับโทนน้ำเงินดำ นี่ก็คือการคันนี้ ขยับโค้งเขามีนะครับ ผมตัด ย่นเข้ามานะครับ การตัดย่นโค้งเข้ามา ประมาณ ตัดย่นโค้งเดี๋ยวผมวัดให้เบิ่งครับ ตัดย่นโค้งเข้ามา ประมาณ3 นิ้วครับ ซึ่งสิ่งที่ต้องเปลี่ยนใหม่ก็คือสายพานครับตอนนี้ สายพานเพราะว่าผมย่นเข้ามาอีกจากเบอร์313บ่รู้ว่าสิย่นเข้ามา จากนิ้วนะครับเดี๋ยวสิเข้าไปซื้อสายพานมาใส่ลองเบิ่งก่อนครับ แต่ว่า อาจจะได้ ซ่อมไถครับเพราะว่าเอาไถไปไถกับรถไถคัน นั้นครับ ไถพับครับไถหักครับ มื้อนี้ก็สิซ่อมไถก่อนนะครับ ประมาณนี้ครับ หลังจากยกเครื่องขึ้นแล้ว แต่สิ่งที่อยากมีตอนนี้ก็คือหลังคาครับ บ่รู้ว่าสิได้เฮ็ดบ่ จั่งใดก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเด้อ ฝาก ช่องน้อยๆไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ